การตัดใบข้าวจะช่วยในเรื่องของการป้องกันปัญหาเรื่องข้าวล้มจะเกิดการล้มในช่วงระยะเวลาตั้งท้องเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของวัชพืชเรื่องของหญ้าที่เกิดในนาข้าวนะครับเราควรที่จะเลือกตัดในช่วงที่อายุไม่เกิน2เดือนหรือ60วันแล้วก็ระยะการตัดถ้าเป็นข้าวใบหนาตัดให้เหลือตอประมาณ1ฟุตสำหรับส่วนที่มีวัชพืชหรือมีหญ้าขึ้นนะครับเราควรที่จะตัดให้ต่ำนิดนึงประมาณ15เซนก็พอ ข้าวหลังจากที่เราตัดไปแล้วไม่เกิน2วันเขาจะเริ่มแทงยอดใหม่ขึ้นมาข้าวเนี่ยสามารถที่จะขึ้นได้เร็วกว่าหญ้านะครับหลังจากที่เราตัดเราก็จะเริ่มเปิดน้ำใส่นะครับจากนั้นก็ประมาณ1สัปดาห์เราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยเพื่อให้ข้าวเนี่ยแตกกอได้ดียิ่งขึ้นซึ่งในการตัดใบข้าวนะครับเราจะตัดเพียงแค่ปีละครั้งนะครับสำหรับข้าวที่เราสามารถตัดใบได้นะครับก็จะเป็นข้าวในกลุ่มของสายพันธุ์ที่ข้าวที่มีลำต้นสูงนะครับอย่างหอมมะลิ105หรือจะเป็นข้าวเหนียวกข6สำหรับข้อควรระวังนะครับถ้าเกิดเป็นกลุ่มของข้าวที่มีต้นเตี้ยอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องตัดหรือเราไม่ควรที่จะตัดเลยสำหรับประโยชน์ของวิธีการตัดใบข้าวเราสามารถที่จะลดปัญหาในเรื่องของการล้มของต้นข้าวช่วยลดปัญหาโรคและแมลงช่วยในเรื่องของการกำจัดวัชพืชนอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะใช้ในการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งได้ ซึ่งถ้าเกิดเราตัดไปแล้วต้นข้าวเนี่ยก็จะได้รับการกระตุ้นซึ่งจะทำให้ข้าวสามารถแตกกอได้มากขึ้นจากงานวิจัยงานทดลองต่างๆสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวได้ถึง 12% จากที่เราทำมาแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการตัดใบข้าวนะครับเพราะว่าการตัดใบข้าวจะช่วยในเรื่องของการป้องกันปัญหาเรื่องข้าวล้มนะครับข้าวที่งามจนเกินไปใบหนาจนเกินไปนะครับจะเกิดการล้มในช่วงระยะเวลาตั้งท้องก่อนที่จะออกรวงซึ่งมันจะทำให้เกิดผลเสียหายเป็นจำนวนมากและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของวัชพืชเรื่องของหญ้าที่เกิดในนาข้าวรวมไปถึงพวกข้าวดีดข้าวเด้งด้วยดังนั้นแล้วในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการตัดใบข้าวเพื่อเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดโรคและแมลงให้กับข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างข้าวที่จำเป็นจะต้องตัดตัวอย่างจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นข้าวสายพันธุ์หอมมะลิ105ตัวนี้จะใบหนาจนเกินไปเพราะว่าเขาได้รับแสงแดดน้อยแล้วก็เกิดจากใบไม้เนี่ยทับถมกันเป็นเวลานานแล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างดีซึ่งข้าวตัวนี้อายุ55วันเขาจะเกิดอาการที่จะล้มแล้ว เราควรที่จะตัดออกเพื่อป้องกันปัญหาในเรื่องของโรคและแมลงที่จะเกิดขึ้นต่อไป ถ้าเกิดเราไม่ตัดสิ่งแรกเลยก็คือมันจะต้องล้มแน่นอนซึ่งมันจะล้มในช่วงระยะเวลาที่ตั้งท้องนะครับตัวนี้จะมีปัญหาในเรื่องของหญ้าวัชพืชต่างๆคือเขาจะขึ้นมาเป็นจำนวนมากนี่นะครับตัวนี้จะเป็นพวกวัชพืชพวกหญ้าต่างๆขึ้นมาเพราะว่าน้ำท่วมไม่ถึงหรือไม่มีน้ำขังบริเวณนี้ สำหรับการตัดใบข้าวนะครับเราควรที่จะเลือกตัดในช่วงที่อายุไม่เกิน2เดือนหรือ60วันซึ่งข้าวที่อยู่ในระยะที่อายุไม่เกิน2เดือนหรือ60วันเนี่ยเขาสามารถที่จะแตกกอได้แต่ถ้าเลยจากนั้นไปนะครับเขาจะหมดระยะการแตกกอ สำหรับบริเวณที่เราจำเป็นจะต้องตัดนะครับเราควรที่จะเลือกให้ดีบริเวณที่1ก็คือเป็นบริเวณที่มีใบหนาลำต้นเรียวยาวอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่มีวัชพืชหรือน้ำท่วมไม่ถึงหรือเราสามารถที่จะตัดทั้งแปลงเลยก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตนะครับ แล้วก็ระยะการตัดถ้าเป็นข้าวใบหนาตัดให้เหลือตอประมาณ1ฟุตสำหรับส่วนที่มีวัชพืชหรือมีหญ้าขึ้นนะครับเราควรที่จะตัดให้ต่ำนิดนึงประมาณ15 เซนก็พอ ข้าวหลังจากที่เราตัดไปแล้วไม่เกิน2วันเขาจะเริ่มแทงยอดใหม่ขึ้นมาข้าวเนี่ยสามารถที่จะขึ้นได้เร็วกว่าหญ้านะครับ หลังจากที่เราตัดก็จะเริ่มเปิดน้ำใส่จากนั้นก็ประมาณ1สัปดาห์เราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยเพื่อให้ข้าวเนี่ยแตกกอได้ดียิ่งขึ้นสำหรับใบข้าวที่เราตัดไปแล้วเราสามารถที่จะเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้ถ้าเกิดมันมีมากจนเกินไปเราควรที่จะเอาออกเพราะว่ามันจะทับตอข้าวนะครับการบำรุงข้าวสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้แบบเป็นปุ๋ยเคมีทั่วไปสูตรต่างๆตามที่ชาวนาเคยใช้กันมันขึ้นอยู่กับสภาพของดินแต่ละนาแต่ละคนซึ่งในการตัดใบข้าวนะครับเราจะตัดเพียงแค่ปีละครั้งหรือฤดูกาลละครั้งก็พอนะครับสำหรับข้าวที่เราสามารถตัดใบได้นะครับก็จะเป็นข้าวในกลุ่มของสายพันธุ์ที่มีลำต้นสูงนะครับอย่างหอมมะลิ105หรือจะเป็นข้าวเหนียวกข6สำหรับข้อควรระวังนะครับถ้าเกิดเป็นกลุ่มของข้าวที่มีต้นเตี้ยอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องตัดหรือเราไม่ควรที่จะตัดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราตัดไปแล้วเนี่ยข้าวจะไม่ขึ้นจะสร้างความเสียหายมากกว่าได้ประโยชน์สำหรับประโยชน์ของวิธีการตัดใบข้าวเราสามารถที่จะลดปัญหาในเรื่องของการล้มของต้นข้าวล้มก่อนออกรวงได้ช่วยลดปัญหาโรคและแมลงช่วยในเรื่องของการกำจัดวัชพืชช่วยกระตุ้นการแตกกอของข้าวช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวได้นอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะใช้ในการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งได้ ซึ่งถ้าเกิดเราตัดไปแล้วต้นข้าวเนี่ยก็จะได้รับการกระตุ้นซึ่งจะทำให้ข้าวสามารถแตกกอได้มากขึ้นจากงานวิจัยงานทดลองต่างๆสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวได้ถึง 12% นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านทำนาแล้วเจอปัญหาในเรื่องของข้าวล้มก่อนออกรวงหรือจะเป็นปัญหาในเรื่องของวัชพืชเรื่องของหญ้าในนาข้าวเรื่องของข้าวดีดข้าวเด้งท่านสามารถที่จะนำเอาวิธีการตัดใบข้าวนี้ไปใช้งานได้นะครับสำหรับวิธีการตัดใบข้าวก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ทำได้ง่ายทำได้ไวประหยัดต้นทุนแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาวิธีนี้ไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้นะครับจากที่เราทำมาแล้วได้ผลดีครับ